การระบาดของ Covid-19 ที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ในทุกวันนี้ ไม่ใช่ครั้งแรกที่มนุษยชาติต้องเผชิญกับโรคระบาดร้ายแรง ที่ฆ่าชีวิตผู้คนหลักแสนหลักล้านคนทั่วโลก ก่อนหน้านี้มนุษย์เราได้เคยข้ามผ่านความเจ็บปวด การสูญเสียมาครั้งแล้วครั้งเล่า หากย้อนกลับไปเมื่อ 700 ปีก่อน ช่วงที่เกิดการระบาดของกาฬโรค ภาพจำที่ทุกคนจำได้มาจนถึงทุกวันนี้นอกจากความรุนแรงของโรคแล้วก็คงจะเป็นเรื่องของชุดที่มีภาพลักษณ์ชวนขนหัวลุกของชุดหมออีกาดำหรือ Plague Doctors ซึ่งปัจจุบันกลับได้รับความนิยมสวมใส่ตามงานปาร์ตี้ต่างๆ แต่ใครจะรู้บ้างว่าในยุคนั้นภายใต้หน้ากากจะงอยปากนกและชุดดำทะมึนชุดนี้นั้นมีอะไรแอบซ่อนอยู่ ส่วนมาตรการต่างๆที่เราใช้กันอยู่ในยุค Covid-19 ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการกักตัว State Quarantine และอยู่บ้าน หยุดเชื้อ เพื่อชาติมีที่มาที่ไปอย่างไรเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยเราใช่หรือไม่วันนี้ Abdulthaitube จะพาคุณไปค้นหาคำตอบกันครับ เผยความจริงภายใต้หน้ากากจะงอยปากนกและชุดดำทะมึน Plague Doctors หากย้อนกลับไปราวพุทธศักราช 1800 หรือเมื่อ 700 กว่าปีก่อน โลกได้บันทึกถึงความสูญเสียจำนวนประชากรโลกราว 200 กว่าล้านคน จากโรคระบาด Bubonic Plague หรือกาฬโรค ซึ่งจัดว่าเป็นโรคที่มีความรุนแรงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ ที่เริ่มจากจีนขยายวงไปทั่วเอเชีย คืบคลานสู่ตะวันออกกลาง และลามไปยังฝั่งยุโรป ผู้ป่วยกาฬโรคจะมีอาการตามชื่อที่ถูกเรียกกันว่า Black Death หรือความตายสีดำ เนื่องมาจากตามร่างกายของผู้ป่วยนั้นจะมีสีดำคล้ำอันเนื่องมาจากเซลล์ผิวหนังที่ตายไป ผู้รับเชื้อกาฬโรคจะมีแผลขนาดเท่าไข่ไก่ หรือผลส้มตรงต่อมน้ำเหลืองต่างๆ จากนั้นจะมีไข้สูงเฉียบพลัน เลือดออกในอวัยวะ เมื่ออาการหนักจะเจ็บปวดทุกข์ทรมานจนกระทั่งเสียชีวิต การแพร่ระบาดในครั้งนั้นมีด้วยกันถึง 2-3 ระลอกใหญ่ๆ แบบหาสาเหตุไม่ได้ โรคจึงแพร่ระบาดไปในวงกว้างอย่างรวดเร็ว และควบคุมได้ยาก เพราะผู้คนมีการโยกย้ายถิ่นฐานเพื่อหนีโรคระบาด ผ่านมาจนมาถึงการระบาดในระลอกที่ 3 เมื่อนายแพทย์ชาวฝรั่งเศส อเล็กซานเดร เอมิลยีน เยอร์ซิน ได้ค้นพบว่าโรคนี้เป็นโรคที่เกิดจากแบคทีเรียที่มาจากหนู ตลอดจนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก โดยจะระบาดผ่านหมัด ซึ่งติดเชื้อบนตัวสัตว์เหล่านั้น เมื่อทราบที่มาที่ไปของโรค การรักษาต่างๆ จึงตามมา ในช่วงที่กาฬโรคระบาด ภาพจำที่มีมายาวนานจนถึงปัจจุบัน นอกจากในเรื่องของความสูญเสียแล้ว ก็คงจะเป็นภาพลักษณ์ที่ชวนขนหัวลุกของชุด Plague Doctors ที่ใครหลายๆคนเรียกว่าชุดหมออีกาดำชุดนี้ เป็นชุดที่ได้รับการออกแบบมาจากนายแพทย์ชาวฝรั่งเศส Charles de Lorme ที่ประกอบไปด้วยเสื้อคลุมยาวเคลือบด้วยขี้ผึ้งสีดำทะมึนใส่สวมทับเสื้อ สวมใส่กางเกงขายาวที่เชื่อมติดกับรองเท้าบูท มีถุงมือที่ปกปิดมืออย่างมิดชิด ส่วนฮูดและหมวกนั้นทำมาจากหนังแกะ บนใบหน้าสวมใส่หน้ากากคล้ายนกที่มีจะงอยปากยาว มีแว่นสำหรับป้องกันดวงตา และในมือถือไม้เท้า ด้วยรูปแบบของชุดที่ราวกับหลุดออกมาจากหนังสยองขวัญทำให้ใครหลายๆคนคิดว่าเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ แต่ในความเป็นจริง หากมองในมุมการแพทย์แล้วนั้น ทั้งหมดคือชุดที่ใส่เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของหมอ ผู้ยืนอยู่บนความเสี่ยง พร้อมจะติดเชื้อจากผู้ป่วยได้ตลอดเวลา หน้ากากที่มีจะงอยยาวออกมาครึ่งฟุต นั้นออกแบบมาเพื่อใส่ตัวยาและสมุนไพรบางอย่าง เช่น ผงสกัดจากพิษงู อบเชย ยางไม้หอม หรือมดยอบ และน้ำผึ้งเป็นต้น โดยเชื่อว่าสมุนไพรเหล่านี้จะช่วยดักเอาอากาศที่เป็นพิษ และป้องกันสารคัดหลั่งจากผู้ป่วย ก่อนที่หมอจะหายใจเข้าไปนั่นเอง และในส่วนของไม้เท้านั้นก็มีไว้เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงกับคนไข้หรือสิ่งของต่างๆ จึงกล่าวได้ว่าชุดหมออีกา Plague Doctors นั้นเปรียบเสมือนชุด PPE ของแพทย์ในยุคปัจจุบัน ยุค Covid-19 ดีๆ นี่เอง จุดกำเนิดของด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศแห่งแรกของไทย โรคระบาดร้ายแรงในอดีต ไม่ว่าจะเป็นกาฬโรค อหิวาตกโรค ไข้ทรพิษ ได้ระบาดในประเทศไทยหลายต่อหลายครั้ง แต่ละครั้งได้ฆ่าชีวิตผู้คนนับพันนับหมื่นคน นับตั้งแต่ยุคกรุงศรีอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ โรคเหล่านี้ส่วนใหญ่มักเป็นโรคที่แพร่ระบาดมาจากนอกประเทศ ประกอบกับการแพทย์และความรู้เรื่องเชื้อโรคเหล่านี้ เรายังมีไม่มากพอ การแพร่ระบาดของโรคจึงมักรุนแรงและลุกลาม ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อพุทธศักราช 2437 ได้เกิดการระบาดของกาฬโรค ตามเมืองท่าในจีนและฮ่องกง จากนั้นจึงแพร่ระบาดไปยังอินเดีย แอฟริกา รัสเซีย ยุโรป สิงคโปร์ รวมถึงประเทศไทยของเรา ช่วงนั้นประเทศเรามีความรู้เรื่องโรคระบาดเพิ่มมากขึ้นจากเดิม มีการตระหนักถึงการตรวจและกักกันโรคไม่ให้เข้าสู่ประเทศ ซึ่งเป็นมาตรการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนั่นเอง รัฐบาลจึงได้ตั้งด่านตรวจโรคขึ้นที่พัทยา เกาะไผ่ ซึ่งเป็นเกาะร้างเล็กๆ ไม่มีบ้านเรือนหรือผู้คนอาศัยอยู่ โดยมีพระบำบัดสรรพโรค หรือหมอ Hans Adamsen ที่คนไทยเรียกว่าหมอลำสั้น เป็นนายแพทย์ประจำด่าน ขั้นตอนของด่านคือบังคับให้เรือที่มาจากฮ่องกงมาจอดที่เกาะไผ่เป็นระยะเวลา 9 วัน จากนั้นพระบำบัดสรรพโรคและเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจโรคทุกคนที่เดินทางโดยสารมากับเรือ ว่ามีคนป่วยหรือมีหนูติดมาด้วยหรือไม่ ถ้าพบคนป่วยหมอก็จะทำการรักษาบนเรือ และเมื่อไม่พบว่าเป็นกาฬโรคจึงจะออกใบรับรอง และอนุญาตให้เดินทางเข้ามายังกรุงเทพได้ ส่วนเรือที่มาจากเมืองท่าของจีนนั้น จะต้องจอดเพื่อตรวจโรคทุกคนบนเรือก่อน แต่ในกรณีหลังนี้จะไม่มีการกักเรือไว้ การเกิดขึ้นของด่านตรวจโรคเกาะไผ่เมื่อ 120 กว่าปีก่อน จึงนับเป็นจุดกำเนิดของด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศแห่งแรกของไทย ก่อนที่จะมีการพัฒนาปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสอดคล้องไปตามแต่ละยุคสมัย เช่นปัจจุบันที่เรามี State Quarantine เป็นด่านควบคุมโรคด่านแรก ที่รัฐจัดหาให้ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ที่มีความเสี่ยงของการระบาดของโรค Covid-19 กักตัวเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อออกไปในวงกว้างนั่นเอง และรู้หรือไม่ว่ากาฬโรคได้หมดไปจากประเทศไทยของเรา โดยพบผู้ป่วยรายสุดท้ายที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อพุทธศักราช 2495 จากนั้นยังไม่พบอีกเลย มาตรการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ในสถานการณ์การระบาดของโรค Covid-19 ที่เรากำลังเผชิญกันอยู่นั้น มาตรการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติหลายๆคนคงอาจจะคิดว่าเป็นมาตรการที่เพิ่งมีมาในยุคของ Covid-19 ระบาด แต่ความจริงแล้ว มาตรการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินั้นมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 2 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ช่วงที่มีโรคอหิวาหรือโรคห่าแพร่ระบาด จนทำให้ในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตเฉพาะในกรุงเทพและหัวเมืองใกล้เคียง รวมกันถึง 30,000 คน จนฝังและเผาศพกันแทบไม่ทัน ศพกองสุมกันอยู่ที่วัดสระเกศ จึงกลายเป็นอาหารของฝูงอีแร้งจำนวนมาก จนเกิดคำว่าแร้งวัดสระเกศ นับเป็นภาพที่น่าสังเวชใจเป็นอย่างมาก รัชกาลที่ 2 จึงโปรดให้จัดพระราชพิธีอาพาธพินาศขึ้น ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เพื่อกำราบโรคภัยไข้เจ็บ และปลุกปลอบขวัญราษฎร ในพิธีพระองค์จะทรงรักษาอุโบสถศีล พร้อมกับข้าราชการน้อยใหญ่ มีการยิงปืนใหญ่รอบพระนครตลอดคืน อัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบรมสารีริกธาตุออกแห่และโปรยพระพุทธมนต์ตลอดทาง พร้อมทรงประกาศให้ราษฎรทั้งหมดทำบุญให้ทาน รักษาศีล ห้ามฆ่าสัตว์ นอกจากนั้นยังมีรับสั่งให้ยกเลิกการเข้าเฝ้าในราชกิจที่ไม่จำเป็น ให้ไพร่ที่อยู่เวรประจำพระราชวังกลับภูมิลำเนา ปล่อยนักโทษยกเว้นเชลยพม่า และให้ทุกคนเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านเรือน จะออกนอกบ้านได้เมื่อมีเหตุจำเป็นเท่านั้น เมื่อทุกคนปฏิบัติตัวดังนี้เป็นเวลาเพียง 15 วัน โรคระบาดก็คลี่คลายลง ปัจจุบันอหิวาตกโรคไม่ได้สาบสูญไปจากไทย ยังคงพบได้ประปราย แต่ความรุนแรงของโรคลดลงกว่าสมัยก่อน และได้มีการยกเลิกการรายงานโรคอหิวาตกโรคในปี 2532 โดยเปลี่ยนชื่อเป็นโรคอุจจาระร่วงอย่างแรง การเจ็บป่วยและโรคระบาดนอกจากเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แล้ว ยังเป็นตัวผลักดันที่ทำให้มนุษย์เราต้องพยายามต่อสู้ คิดค้น ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ในอีกไม่ช้าวิวัฒนาการทางการแพทย์จะพาเราก้าวข้ามโรคระบาดที่รุนแรง Covid-19 ไปได้ เหมือนดั่งเช่นในอดีต